ถืกปลากะแยงครับ ปลาที่เราตามหาครับผม <laughs> นี่ครับผม นี่ครับ โอ้ หัวถือ แปลว่าปลากะแยงครับ อุ้ย ปลาที่เราตามหาครับผม โอ้ โอ้ ปลาช่อน ปลาช่อนครับ ปลาช่อน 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 ปลาช่อนครับผม โอ้ หวานอยู่เนี่ย มาก็เป็นสีขาว หลังนี้นี่เชือกเบ็ดพันกันอยู่ปลายเบ็ดเลยครับผม โอเคครับผม โอ้ โอ้ ปลาตองพี่น้อง ปลาตองครับ โอ้ เหยื่อเบิดพอดี โอ้ เสียดายเด้ สวัสดีครับผม สวัสดีบรรยากาศตอนแลงๆ ครับ ฝนตกหนักพี่น้องนะครับ ตกตลอดทั้งวันครับ เพิ่งหยุด ผมก็เลยว่าจะมานะครับ ใส่เบ็ดครับผม เบ็ดทั้งเบิดมื้อนี้ 50 หลังครับ เป็นเบ็ดซิ่งนะพี่น้องนะ นะครับ เบ็ดซิ่งขนาด 80 เซนครับ เหยื่อมื้อนี้ก็เป็นเหยื่อครอบจักรวาลนะครับ พอดีผมว่าจะมาใส่นะครับ ในห้วยเฮานี่แหละครับ ว่าจะมาใส่ปลากะแยงปลาเซียมน้อยพี่น้องนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินนึ่งปลาเซียมว่าซั่น เอาลองเบิ่งพี่น้อง สิมีแต้มมีโตบ่เนาะครับเนาะ ตอนนี้ผมบ่ทันได้เสียบเหยื่อดอกครับ เดี๋ยวผมจะย้ายเบ็ดก่อนเนาะครับเนาะ นะครับ แล้วเราจะมาถ่าลุ้นนำกันนะครับ ขออนุญาตย้ายเบ็ดก่อนครับผม มากับคุณไซโดครับมื้อนี้ <laughs> แล่นเล่นอ้อมทุ่งอยู่พี่น้อง อ่ะ จะว่ากันครับผม ขออนุญาตย้ายเบ็ดก่อนครับ ครับผม ย้ายเบ็ดเรียบร้อยครับ เหลือเบ็ดอยู่ สอง สี่ หก แปด เหลือเบ็ดอยู่ทั้งหมดแปดหลังครับผม นะครับ สุดห้วยก่อนพี่น้อง <laughs> เพราะว่าหม่องอื่นมันก็เป็นแหนเป็นจอกนะครับ ผมขี้คร้านแบกพี่น้อง มันค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้แบกครับผม อ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวเฮาสิเสียบเหยื่อเนาะพี่น้องเนาะ เสียบเหยื่อแล้วก็จั่งมาถ่าลุ้นนำกัน รอบยามกลับพู้นแหละครับ แต่ว่าผมว่าสิเสียบอีกจักหน่อยครับผม เพราะว่าเสียบตะเว็น ผมย้านปลาน้อยมันกวนนะครับ ก็เลยว่าสิเข้าบ้านก่อนนะครับ จักทุ่มหนึ่งจั่งสิออกมาครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมง 50 ครับ อีกจักชั่วโมงหนึ่งครับ จั่งสิออกมาเสียบเหยื่อเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าขี้กระเดือนก็ค่อนข้างที่จะหายากครับ ยามนี้ โอ้ย เมื่อยครับผม <laughs> อ่ะ โอเคครับผม จั่งมาถ่าลุ้นนำกัน รอบยามกลับเลยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิเสียบเหยื่อให้เบิ่งจักหลังสองหลังพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เข้าบ้านก่อนครับผม ฝนตกครับ เป็นตาได้เสียบเหยื่อบ่ล่ะเฮา <laughs> ฝนก็ตกแฮงแท้พี่น้อง ฝนตกแฮงครับ เป็นตาได้เสียบเหยื่อบ่ล่ะ โอ้ ฝนแฮงครับ ฝนแฮง เบ็ด 50 หลังเฮาได้ใส่ 42 นะครับ เอ้า ฝนสิเซาง่ายบ่ล่ะ คันฝนบ่เซาอาจจะบ่ได้มาเสียบเหยื่อนะพี่น้องเนาะ อาจจะได้กู้กลับเลยครับ แต่ว่าก็ภาวนาอย่าให้ตกแฮง ตกส่ำนี้ก็ได้ครับ ว่าแต่อย่าตกแฮงไปกว่านี้เนาะ เอา โอเคครับผม นี่ผมสิเสียบเหยื่อโลด เอ้า ผมเสียบเหยื่อเลยดีกว่าครับผม นะครับ ผมย้านมันตกแฮงไปกว่านี้ คันตกแฮงไปกว่านี้ เดี๋ยวเฮาจะบ่ได้ถ่ายนะพี่น้องเนาะ เพราะโทรศัพท์เฮามันสิเปียกน้ำครับผม โอเคครับ ขออนุญาตเสียบเหยื่อเลยพี่น้องเด้อ นะครับ เฮาเสียบเหยื่อเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ผมยามใส่แล้วหันกลับมา ร่อนครับผม <laughs> โอ้ย ไส้เดือนเฮากะแฮงบ่หลายครับ ฝนหยุดแล้วครับ เสียบเหยื่อแล้วพอดีฝนหยุดแล้วพี่น้องเนาะ เอายามกลับครับผม เป็นจั่งใด หลังนี้กะ เอา หลังใดมีอาการจะถ่ายให้เบิ่งครับผม ครับผม หลังนี้มีอาการครับ เป็นปลาก้าน้อยครับผม นะครับ มากินเบ็ดเฮา กินเลิกซะด้วยนะ แบบจำรีบครับผม ผมแนวใส่ก็บ่ได้มา เอา ขออนุญาตปลดก่อนเลยครับเนาะครับเนาะ พี่น้อง อู้ มันปลาเข็งตัวนี้ครับ มันปลากา <laughs> แต้มแรกครับ โอเคครับ กินแบบเลิกแฮงครับผม อ่ะ เก็บครับผม แต้มแรกครับผม ครับผม โอ้ย ไฟก็บ่ทันออกมา หลังนี้มีอาการครับ <laughs> ปลาขาวน้อยครับผม ปลาขาวน้อย <laughs> เอ้า โอ้ มันปลาขาว ปลาสูดน้อยครับ นี่ สูดน้อย เอา โอเคครับผม เก็บแต้มครับผม เดี๋ยวแบตเบิดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ โอเคครับผม หลังนี้ก็มีอาการครับ โอ้ย เบิ่งตัวปลากินเบ็ดครับผม ปลาที่เฮาตามหาครับ ตัวน้อยแฮงพี่น้อง <laughs> โอ้ย ปลดปล่อยครับผม นี่ปลาที่เฮาตามหาครับ นี่แนวผู้เฒ่าอยากครับผม <laughs> เอา ปลดปล่อยครับผม อ่ะ ไป ไปเถอะเด้อ ไป เอิ้นพ่อเอิ้นแม่มา ตัวใหญ่มา อ่ะ ตามเหยื่อครับผม หลังนี้ถืกปลากะแยงครับ ปลาที่เราตามหาครับผม <laughs> นี่ครับผม แต้มบ่ใหญ่บ่น้อยครับ อ่ะ โอเคครับผม เก็บครับผม สะสมแต้มครับ ผม ยามไปเป็นที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ได้ปลามาสามตัวเนาะ ปลาน้อยครับผม ใส่น้ำห้วย ใส่ตะเวนโพดครับ ปลาน้อยก็เลยกินนะครับเนาะ เอา โอ้ โทรศัพท์แบตเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ เอาครับผม ถ้าลุ้นถ้ายามรอบแรกนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ อันนี้รอบยามกลับครับผม ไปเลยครับผม นะครับ ก็ได้เวลายามเบ็ดครับผม อ่ะ ลุ้นหลังแรกแหกหมานำกันครับผม โอ้ย ผมอยากจะบอกครับ หล่อนทุกหลัง <laughs> วางอันเฮาใส่เบ็ดแล้ว เฮาอันยามกลับคืนมาก็หล่อนทุกหลังนะครับ พักไป 2 ชั่วโมงกลับมาเบิ่งยังหล่อนพี่น้อง อ่ะ หลังใดมีอาการเดี๋ยวจะได้ถ่ายเบิ่งครับผม ครับผมพี่น้อง นะครับ ปลาที่เฮาตามหาครับผม อีกแล้ว ปลาเสียมครับผม ปลาเสียมครับ อุ้ย อุ้ย ปลาเสียมครับ เอาละ <laughs> แต้มแรกครับผม เอา มันมาครับผม กินเลิกขนาด เอา ขออนุญาตปลดก่อนครับผม ดูหลังต่อไปเหมือนกันครับ ผม มาอีกแล้วครับ ปลาที่เราตามหาครับ ปลาหยังเนี่ย เอ้า ปลาค่อตัวนี้พี่น้อง พ้นปลาเสียม ค่อน้อยครับ นี่ ค่อน้อย อุ้ย นี่ครับ โอ้ หัวถืก แปลว่าถืกปลาใหญ่กัดบ่พี่น้อง มันเป็นอิหยัง เอา กินกับปลดครับผม มาครับ แต้มที่ 2 มาแล้วครับผม ครับผม เหยื่อเบิดครับผม ไส้เดือนเบิดครับ ยามได้บ้าง โอ้โห โอ้ ปลาตองพี่น้อง ปลาตองครับ โอ้ เหยื่อเบิดพอดี โอ้ เสียดายเด้ ปลาตองกินเบ็ดครับ <laughs> นี่ครับผม โอ้ มันๆ ครับผม มันๆ ครับ มันๆ คุณชายโดก็มานำครับ แต้มที่ 3 ของเฮาครับ รับยามรอบแรกเนาะพี่น้องเนาะ เก็บใส่ก่อนเลยครับ เพื่อความปลอดภัย เรียบร้อยครับ แต้ม 3 มันแล้วครับผม ปลาตองครับ ตองแหนบครับ ตองแหนบ โอเคครับผม ครับ <laughs> กะหลังใดมีอาการนะครับ แต่กะคือตอนนี้เหยื่อเฮาเบิดครับผม เบิดเลยครับ ร่อนไวครับผม ขี้กระเดือนยังหายากครับเดี๋ยวนี้ บ่มีพอโตครับ เบิดแล้วครับ โอ้ <laughs> นายเลยครับ ปลากำลังกินไหมครับ เอา โอเคครับผม หลังใดมีอาการจะได้ถ่ายเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ผมพี่น้อง หลังนี้ทรงมีอาการครับ ปลายัง โอ้ ปลาที่เราตามหาครับผม ปลาขะแยงครับ ปลาขะแยง ปลาขะแยงครับ โอ้ เป็นปลากดน้อยตัวนี้พี่น้อง เอา กดน้อยครับ หางสอยครับ อีปูน่าจะกัดเพิ่น น้อยก็ได้เอาตัวพี่น้องนะครับ เพราะมันบ่ค่อยถืกครับผม เอา โอเคครับ แต้ม 4 ครับ มันๆ ครับ ลุ้นหลังต่อไปครับผม หลังนี้ก็มีอาการครับ หลังนี้เป็นปลาขะแยงลายครับ ปลากระแยงนะครับบ้านผม โอเคครับ ปลาครับ ปลาที่เราตามหาครับผม ผู้เฒ่าอยากปลานี่แหละพี่น้อง ปลาหนังครับ <laughs> ฮะ แต้มที่ 5 ครับ เอาประมาณครับผม โอ้ ปลากำลังกินครับผม แต่ว่าเหยื่อเฮาเบิดเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ผมดูหลังต่อไปนำกันครับผม หลังนี้ก็มีอาการครับ โอ้ ปลาขะแยงครับ อุ้ย ปลาที่เราตามหาครับผม โอ้ เสียงหยังพี่น้อง เสียงนึก โอ้ เสียงเขียดบ่ นึกว่าเสียงปลาพลิกเบ็ด เอ้า ครับ ปลาขะแยงครับ ครับผม ปลากะแยงครับ เฮาต้องกำจัดอาวุธมันก่อนเด้อพี่น้อง ปลากะแยงนี่ โอ้ย หมุนครับ หมุนเนี่ย ครับ ต้องหักอาวุธครับ โอ้ ใส่มือพุ่นแล้วพี่น้อง เลือดแตกแซะเลย เอา โอเคครับ ปลดอาวุธเรียบร้อยแล้ว ปลดอาวุธนี่ปลดทางข้างครับ ข้างหลังนี่บ่ต้องปลดก็ได้ครับ เอา เรียบร้อยครับผม แต้มที่ 6 ครับ ดูหลังต่อไปเหมือนกันครับ หลังนี้ โอ้ ตองน้อยครับ แต่อีกะปู อีกะปูกินแล้วครับผม แย่งกะปูเด้อบัดนี้ <laughs> เรียบร้อยครับ แต้มที่ 7 เฮา อุ้ย หลังนั้นกะถืกครับ หลังกะถืกพี่น้อง เห็นบ่ นี่ครับ เอาหลังนี้ก่อน เก็บเลยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ตุยแล้วล่ะครับผม โอเคครับ ดูหลังต่อไปครับ ไปครับ หลังข้างกันเหมือนกัน เนี่ยมาใต้ไก่ อะไร อู้ ปลากะแยงครับ ปลากะแยงครับผม สีสวยเลยครับ กะแยงอีกแล้วนะครับ แต้มที่เท่าไหร่ แต้มที่ 7 บ่ ตุย โอ้ บ่ทันตุยครับ บ่ทันตุย นะครับ ปลากะแยงครับผม ปลดอาวุธครับ พวกนี้บ่ปลดบ่ได้เลยครับ มันลอยใส่มือเฮาตั๊ว เรียบร้อยครับผม ปลากะแยงครับผม เก็บครับ หลังนี้ ปลาหยังนี่ ปลาหยัง อู้ ปลาเสียมครับ ปลาเสียมที่เราต้องการครับผม เนี่ย แนวผู้เฒ่าอยากครับผม ปลากะแยง ปลาเสียม <laughs> น้อยใหญ่เอาเบิดครับผม แต่กะสิไคกว่าโตที่เฮาปล่อยอยู่ครับ นะครับ นี่ เอาครับ ได้มันบ่ได้ไหมพี่น้อง ต้องจำเป็นต้องเอานะครับเนาะ หาอยู่หากินนะครับ น้อยก็ต้องจำเป็นได้เอาเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่พอแล้วแลงแล้วงานก็ต้องได้เอาครับผม ฮะ เก็บครับผม ครับผมพี่น้อง แล้วนี่คือมีอาการยึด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  นี่มาแต่ไกล มันเป็นอีกระปูป่ะครับ คือบ่ยึดแล้ว โอ้ โอ้ ปลาช่อน ปลาช่อนครับ ปลาช่อน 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 ปลาช่อนครับผม นี่ครับ โอ้ ตัวแฮนด์จักรยานครับ แฮนด์จักรยานได้อยู่พี่น้อง นะครับ แฮนด์โช้ค ปลดครับผม จักแต้มที่เท่าไหร่แล้วลืมนับ <laughs> ครับผม มันๆ ครับผม นี่ก็ครับ ปลาเซียมน้อยครับ เอาเบิด บ่มีปล่อยครับ แนวผู้เฒ่าอยาก เอ้า หลุดซ้ำ โว้ย <laughs> หลุดซ้ำพี่น้อง ไปครับ <laughs> ครับผม พี่น้อง หลังนี้แนมมาขึ้นขาวๆ นะครับ ก็เป็นขาวๆ ครับ ปลาอีหยังล่ะครับ โอ้ ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกครับผม ปลาดุก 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 โอ้ ว่าอยู่ แนมมาก็เป็นสีขาว อยู่เด้อ อยู่เด้อ ปึ๊บ ขึ้นโค้งก่อนละ สบายใจ เอา เรียบร้อยครับผม ปลาดุกครับ ปลาดุกครับ <laughs> โอ้ หมานแล้วครับผม <laughs> ปลาดุก ปลาดุกนี่บ่ได้ปลดอาวุธนะครับ เพราะว่ามันจะตุยไวครับผม เลยบ่ปลดครับ ปลดไว้ เฮาปลดออกนี่ มื้ออื่นเช้าจักสิรอดบ่รอดครับ โอ้ย เอ้า คือเอาบ่ออก มันเข้าได้เลยล่ะ เอา เรียบร้อยครับผม ปลาดุก ใส่ป่นครับ มันหวานครับผม ครับผม นี่ก็ปลาเสี่ยมครับ ปลาเสี่ยม นี่ครับผม เก็บครับผม ครับ เบิดแล้วครับผม มาฮอดรถแล้วครับ ฝนตกแฮงหลาย บักโดแล่นกลับก่อนครับผม คุณไซโด <laughs> โอเคครับผม อุ้ย โอ้ เอาสักครู่นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งแต้มรวมครับ ผลงานรวมเฮาสำหรับค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ถือว่าหมานอยู่เด้ครับผม ปลาดุก ปลาตองกายครับ <laughs> ไม่ปลาตองกาย ปลากายครับ กับปลากะแยงครับ ปลาเซียมครับ ปลาช่อนป๊อกสองตัวครับผม นี่ครับ ที่สำคัญก็คือมันได้ปลาดุกครับผม นะครับ ถืกใจผู้เฒ่าแล้วครับผมมื้อนี้ครับ คืนนี้นะครับ เพราะผู้เฒ่าเพิ่นจะกินนึ่งปลาเซียม คันบ่ได้นึ่งน่าจะได้แกงใส่หน่อไม้ส้มครับผม เอ้า ผม ตอนนี้ฝนตกแฮงครับ บักโดก็แล่นกลับบ้านก่อนแล้ว ผมก็ขออนุญาตกลับบ้านครับผม โอเคครับผม เบ็ดผมก็สิกู้กลับเลยเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกแฮงครับผม ก็ขอลาพี่ลาน้องไปเลย บรรยากาศแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม เจอกันรอบเช้ามื้อเด้อพี่น้องเนาะ ฝนตกแฮงแล้วครับ <laughs> ลาไปก่อนครับผม สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับผม สำหรับคืนนี้ ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีกับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ฝนตกเบิดคืนครับผม ทางก็แบบเละครับ เบิ่งครับ ผมสิให้เบิ่งรถ <laughs> ดิน เป็นดินขี้มอดนะครับ นี่ ติดล้อรถครับ เข้าออกลำบากครับผม บัดนี้รถออโต้เนาะพี่น้องเนาะ มันสิติดล้อหน้านี่ครับ ขี้ตมติดบังโคลนล้อหน้าครับ โอ้ย ซั่วสิออก ซั่วสิเข้ามาได้ครับพี่น้อง ออกมาแต่ตี 5 ครึ่งครับ ตอนนี้จน 6 โมงครับ ขนาดอยู่ใกล้ๆบ้านนี่ครับ ห่างจากบ้านบ่ฮอดกิโลครับ ห้วยท้ายหมู่บ้านนะครับเนาะ ห้วยหลังวัด เอ้า โอเคครับผม กะเดี๋ยวจะขออนุญาตยามเบ็ดก่อนนะพี่น้องเนาะนะครับ หลังใดมีโอกาสเดี๋ยวจะได้ถ่ายให้เบิ่งครับผม ครับผม ปลาเซียมครับ <laughs> บ่ได้กดถ่ายให้เบิ่งครับผม นึกว่าบ่ถืก ดึงขึ้นมาแล้วถืกปลาเซียมครับ อ่ะ เก็บครับผม มันๆครับ ตัวแรกแหกมันครับผม หลังนี้คือทรงหมุบๆตึงๆ นี่ครับ หมุบตึงครับ โอ้ย อุ๊ย ขาด อ๋อ ตัว นี่ครับ เบ็ดล่าครับ โอ้โห เบ็ดล่าเลย เบ็ดล่าครับ โอเคครับผม ลุ้นหลังต่อไปนำกันครับผม ปลาเซียมครับ เซียมน้อยที่เฮาต้องการครับ <laughs> เซียมน้อยที่เราต้องการครับผม ครับ แต้มที่สองเช้านี้ครับ น้อยก็ต้องเอาแล้วครับ <laughs> มันๆ ครับผม แต้มที่สองครับผม ลุ้นหลังต่อไปครับ กะกูเป็นที่เรียบร้อยครับ ครับ ก็ผลงานรอบเช้านะครับ ผลงานรอบเช้าก็ปลาเซียมน้อยสองตัวนะครับ รวมกับมื้อคืนนี้ มื้อคืนนี้ผมได้ปลาเซียมกะหว่างแปดเก้าตัวนะครับเนาะ กับปลากะแยงครับพี่น้องเนาะ ทั้งปลาตอง ปลาหยัง ปลาค่อ ปลาดุก เรียบร้อย มื้อคืนนี้ 13 แต้มครับ โอเคครับผม กะขออนุญาตจะมีเสียงเชือกนะครับ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศบุญกฐินครับผม <laughs> นะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็สวัสดีครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ